และสำหรับ Vlog ที่สี่นี้ค่ะ อิงก็พาทุกๆคนนะคะ มาใช้ชีวิตกันแบบ SlowLife นั่นเอง เมื่อเรานึกถึงการใช้ชีวิตแบบ SlowLife นะคะ อิงก็จะนึกถึงสถานที่นี้ขึ้นมาค่ะ นั่นก็คือเชียงคานนั่นเอง แน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะ เรายังอยู่กันที่จังหวัดเลยค่ะ ภายใน Vlog นี้นะคะ อิงจะพาเพื่อนๆไปณยังสถานที่ไหน แล้วที่พักของเราจะเป็นยังไง รอติดตามชมกันภายในคลิปเลยค่ะ เมื่อเรามาถึงอำเภอเชียงคานกันแล้วนะคะ อิงคิดว่าสถานที่พักค่ะ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยในทริปนะคะ สำหรับทริปนี้ค่ะ อิงก็พาเพื่อนๆมาผ่อนคลายกับชีวิตที่เรียบง่ายในบ้านสุพิชยานั่นเองค่ะ สำหรับสถานที่พักแห่งนี้นะคะ เป็นสถานที่ที่ติดกับริมแม่น้ำโขงเลย ทุกๆคนนะคะสามารถเห็นวิวแม่น้ำโขงได้จากบริเวณห้องนอนและบริเวณระเบียงได้เลยค่ะ การใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะ นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้อิงรู้สึกอบอุ่นหัวใจมากๆเลยค่ะ เช้านี้นะคะ อิงก็พาเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ มาร่วมสืบสานประเพณีตักบาตรข้าวเหนียวค่ะ ซึ่งประเพณีนี้นะคะ ก็เป็นประเพณีที่มีมาอย่างยาวนานแล้วสำหรับอำเภอเชียงคานค่ะ
ฮาโลธรรมา อันติอายุวันโนสุขัง พาลัง
ตอนนี้เรากำลังจะต่อรถขึ้นไป ภูทอกนะคะ ไปข้างบนค่าบริการรถคนละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ก็ตอนนี้รถข้างหลังนี่เป็นรถ ของอิงเอง ก็คืออันนี้มากับครอบครัวเนาะ แล้วก็ เขาจะไม่ได้ให้เอารถส่วนตัวขึ้นไป ก็เลยจะต้องต่อรถขึ้นไปเองอะค่ะ โอเค เดี๋ยวข้างบนจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยจ้า ไปกันเลยค่ะ ระยะทางประมาณเท่าไหร่คะ อ๋อ สองโลนิดหน่อยประมาณ ห้า นาที
จ้าห้านาที
อ่ะกล้องอ่ะกล้อง <laughs> โอเค ไปกันเลยจ้า ค่ะ ไปค่ะ น้องน้องน้อง ไปค่ะ ขึ้นแล้วนะ <laughs> โอ้โห ขึ้นรถแล้วนะคะ ไปกันเลย ถึงแล้วนะคะ ทะเลหมอกภูทอก แต่ว่าต้องบอกว่าวันนี้ไม่มีหมอกแล้ว เพราะว่าสาเหตุแรกเลยคือ ถ้าเกิดว่าอยากที่จะชมหมอกอะค่ะ เขาก็จะให้มาในช่วงเช้าๆเนาะ แต่ว่าพอดีตอนนี้เรามาค่อนข้างสายแล้ว สิบโมงกว่าๆ แต่ว่าข้อดีอะค่ะ ก็ยังสามารถที่จะเห็นวิวจากมุมด้านสูงได้เต็มๆเลย โดยไม่มีหมอกบังนะคะ โอเค นี่ สวยไหม สวยมาก สำหรับการขึ้นไปชมทะเลหมอกที่ภูทอกเนี่ย อิงแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ มากันในช่วงเวลาตีห้าครึ่งถึงแปดโมงค่ะ เพื่อนๆก็จะได้ชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ แต่น่าเสียดายเป็นนิดนึงตรงที่คลิปนี้อิงพาเพื่อนๆมาหลังแปดโมงไปแล้ว แต่ว่าคลิปนี้ค่ะ อิงก็จะมีบรรยากาศของวิวสวยๆนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ และอีกสถานที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือพระพุทธบาทภูควายเงินค่ะ สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์แห่งนี้นะคะ มีสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลย นั่นก็คือรอยพระพุทธบาทบนหินลับมีดค่ะ ในอดีตนะคะ เขามีความเชื่อกันว่าคนมีบุญเท่านั้นที่จะสามารถขึ้นมาสักการะได้เนาะ เพราะว่าเส้นทางเนี่ยค่อนข้างที่จะยากลำบากมากๆเลยในการเดินทางขึ้นมา แต่สมัยปัจจุบันค่ะ การเดินทางถือว่าง่ายมากๆแล้ว ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครเดินทางมาเที่ยวในอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยเนี่ย สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ก็พลาดไม่ได้เลยนะคะอ่าและก่อนที่เราจะลากันไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้อิงด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า